สวัสดีครับ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านครับ มาพบกับ FC กันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2567 ลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา ผมก็ได้นำเลขสูตรการคำนวณ หาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวพร้อมทั้งชุด 2 ตารางให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะวิธีการคำนวณหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาเพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 11 ธันวาคม 2567 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1939318 เลขท้าย 4 ตัวครับ 9318 9318 3 ตัวบน 318 318 2 ตัวบน 1818 2 ตาราง 9393 นี้เป็นผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับ 11 ธันวาคมครับ มาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปให้กับ FC ดูในงวดวันที่ 11 นะครับ มาดูสูตรนะครับที่ได้ลงคลิปให้ FC ดูในงวดวันที่ 11 นะครับ ในชุดสรุป 2 ตัวบนล่างครับ ในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างที่ผมสรุปไว้ครับ 12 ชุด 2 ตัวล่าง 16 ชุดนะครับ ผลการออก 93 หลุดนะครับ ใน2ตารางหลุดครับ และในชุด 2 ตัวบน 16 ชุดเช่นเดียวกันครับ 16 ชุดใน 16 ชุดนี้นะครับ ผมสรุปเด่นไปที่ 4 ชุดครับ 3 1 3 6 8 1 8 6 เน้น 8 1 และ 8 6 ตัวเน้นก็คือ 8 1 ก็เข้าเป็นตัวกลับครับ ใน 2 ตารางก็จะตรงกันครับ 1881 ครับ 1881 ก็เป็นตัวเด่นนะครับ เข้าที่ 18 ออก 3 18 ครับ และในชุด 3 ตัวบนครับ ในชุด 3 ตัวบน 8 ชุดครับ ผมเน้น 881 886 แต่ผลการออกคือ 318 ครับ เป็นคู่โต๊ดนะครับ คู่โต๊ดนะครับ คู่โต๊ดมาที่ชุด 3 ตัวครับ และในชุด 4 ตัวครับ ในชุด 4 ตัวหลุดนะครับ ชุด 4 ตัวหลุดไปนะครับ ในชุด 3 ตัวบนสรุปฟันธงครับ สรุปฟันธง 5 4 ตัว 5 8 8 1 เน้น 881 ไม่เข้าใน 3 ตัวครับ แต่เป็น 8 3 1 8 ครับ และใน 2 ตัวบนครับ เน้นไปที่ 81 นะครับ เป็นตัวกลับ 18 นะครับ ตรงๆครับ 2 ตารางเน้น 58 ไม่มาครับ และในชุด 2 ตัวบนล่างที่เดินดีที่สุดครับ 8 ชุดครับ เข้าที่ 1881 ครับ 1881 ที่ผมเน้นนะครับ เข้าที่ 18 ตรงๆครับ นี่คือข้อมูลงวดล่าสุดครับ 11 ธันวาคมครับ ดีใจครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่มีโชคนะครับ ถูก ท่านบางท่านก็อาจจะมีโชคถูกทั้งเลขท้ายคู่โต๊ะนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวบนถ้ากลับ6ครั้งก็จะเข้า3ตัวตรงครับในคือ3831ครับและในชุด2ตัวตรงๆครับ2ตัว บนล่างตรงคือ18ครับตรงๆแล้วก็ดีใจกับ FC ที่ท่านที่มีโชคนะครับส่วนท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องลุ้นกันใหม่ครับในงวด วันที่13ครับแล้วก็บอกกล่าวกับ FC นะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับบางท่านอาจจะไม่หา คลิปไม่เจอครับที่ผมไม่ลงคลิปไปครับหาคลิปไม่เจอท่านต้องกด ติดตามไว้ครับกดติดตามและกดกระดิ่งรอติดตามครับ เพราะว่าในค่าการกดติดตามแล้ว จะมีข้อความติดตามเด้งขึ้นนะครับเวลาผมโหลดคลิปเสร็จนะครับเด้งขึ้นให้ท่านได้ติดตามรับชมคอยไปดูคลิปนะครับหรือท่านที่ ไปที่ช่องนะครับหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันแล้วก็ไปคลิกดูนะครับที่ต้นคลิปก็จะเห็นช่อง ที่ผมลงคลิปไปนะครับสำหรับท่านที่ ทำรู้เรื่องของในการทำลงดูคลิปนะครับส่วนท่านที่ไม่รู้เรื่องก็กดติดตามไว้ครับก็จะมีข้อความเด้งขึ้นครับเด้งขึ้นให้ท่านได้ดูไปในทางนะครับนี่คือสำหรับ FC ที่ หาช่องไม่เจอครับมาลุ้นกันในงวดวันที่13ครับดูการคำนวณกันต่อครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับผมได้นำเลขท้าย4ตัวงวดล่าสุดซึ่งออก9318มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับดูที่หลักพันนะครับหลักพันจะมีด้วยกันทั้งหมด4สูตรคำนวณในแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดก็คือ9มาคำนวณครับสูตรที่1 7เป็นตัวตั้งนำหน้าได้จากการนำหลักพันคือ9ให้บวกตัวเองครับ9บวก9เท่ากับ18เมื่อได้18เอา8ตารางมาตั้ง ตั้ง8นับถอยหลังลดจาก8 1แต้มคือ7ครับบวกจากที่7เพิ่มไปเลข9ตัวครับครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5ต่อไปหลักพันสูตรที่2ครับเลข4เป็นตัวตั้งครับ4ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดคือ9ให้ไปบอกหลักพันก่อนนั้นเลยคือ5ครับ9บวก5เท่ากับ14เมื่อที่14เอา4ตารางมาตั้งตั้ง4แล้วก็บอกจากที่4เพิ่มไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ตำแหน่งพันสูตรที่3ได้เลข6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนก็คือ9ให้บวกหลักพันคือ9 9ครับ9บวก9เท่ากับ18นำไปรับคือ8ตัวหลังบวกหลักพันคือ9ครับ8บวก9เท่ากับ17เมื่อได้17เอา7ตัวหลังมาตั้งครับตั้ง7นับลดจาก7 1แต้มคือ6บวกจะได้6เพิ่มไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4แต่ไปหลักพันสุดที่4ได้เลข5เป็นตัวตั้ง5ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบนคือ8ให้มาบวกหลักพันคือ9ครับ8บวก9เท่ากับ17นำผลลัพธ์คือ7ตัวหลังบวกหลักพันคือ9กับ7บวก9เท่ากับ16เมื่อได้16ครับเอา6มาตั้งครับตกหลังตั้งครับตั้ง6นับลดจาก6 1แต้มคือ5แล้วก็บวกจากเลข5เพิ่มไปให้เลข9ตัวกันแล้วครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3เมื่อครบ4สูตรคำนวณให้นับแต้มเชิญกันทั้ง4สูตรครับจะได้เลขที่ผม นับแต้มชนเด่นไปนะครับมี 1 2 7 8 9 0 ครับ 1 2 7 8 9 0 4 สูตรนับชนกันนะครับ ใน 6 ตัวนี้ครับผมแนะนำสูตรมาเทียบมาชนนะครับเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลข 2 ดึงเลข 7 ดึงเลข 8 ดึงเลข 9 ครับ 2 7 8 9 ดึง 4 ตัวครับจาก 6 ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักพันครับ 2 7 8 9 ครับมาดูสูตรของเราก็ต่อครับทั้งหมด4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือ 3 มาคำนวณครับสูตรที่ 1 ได้ 5 เป็นตัวตั้ง 5 ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือ 3 ให้บวกตัวเองครับ3บวก3เท่ากับ6มาเท่ากับ 6 เอา 6 มาตั้งนับลดจาก 6 มา 1 แต้มคือ 5 บวกจากเลข5เพิ่มไปเลข 9 ตัว 9 แล้วครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3ต่อไปหลักร้อยสูตรที่ 2ได้เลข 6 เป็นตัวตั้ง 6 ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือ 3 ให้ไปบวกหลักร้อยก่อนนั้นคือ 4 ครับ3บวก4เท่ากับ 7 เมื่อเท่ากับ 7 เอา 7 มาตั้งนับลดจาก 7 1 แต้มคือ 6 บวกจากเลข 6 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัว 9 ละครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4แต่หลักร้อยสุดที่ 3 ครับได้เลข 1 เป็นตัวตั้งครับ 1 ตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขนะครับ ได้การนำตัวเลขให้นำหลักแสนก็คือ 9 บวกหลักร้อยคือ 3 ครับ 9 บวก 3 เท่ากับ 12 เมื่อได้ 12 เอา 2 ตัวมาตั้ง นับลดจาก 2 มา 1 แต้มคือ 1 บวกจากเลข 1 เพิ่มไปเลข 9 ตัว 9 แล้วครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 แต่หลักร้อยสุดที่ 4 ได้เลข 3 เป็นตัวตั้ง 3 ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบนคือ 8 ครับให้บวกหลักร้อยคือ 3 ครับ8บวก3เท่ากับ 11 นำผลลัพธ์คือ 1 ตัวหลังครับ 1 ตัวหลังบวกหลักร้อยคือ 3 ครับ1บวก3เท่ากับ4ไม่เท่ากับ 4 เอา 4 มาตั้งตั้ง 4 นับลดจาก 4 1 แต้มคือ 3 แล้วก็บวกจากเลข3เพิ่มไปให้เลข 9 ตัว 9 แล้วครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 1 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณให้นับแต้มจำนวน4สูตร จะได้เลขที่ผมนับแต้มจนในครับมี 1 3 6 7 8 9 ครับ 1 3 6 7 8 9 ได้ 6 ตัวใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวไหนครับผมดึงเลข 1 ดึงเลข 6 ดึงเลข 7 ดึงเลข 8 ครับ 1 6 7 8 ดึง 4 ตัวครับจาก 6 ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ 1 6 7 8 ครับมาดูสูตรคำนวณหลัก 10 ต่อคำนวณ4สูตรครับแต่ในสูตรจะนำตัวเลขหลัก 10 งวดล่าสุดก็คือ 1 มาคำนวณครับสูตรที่ 1 ได้ 2 เป็นตัวตั้ง 2 ได้จากการนำหลัก 10 คือ 2 คือ 1 ครับให้บวกเลยครับ1บวก1เท่ากับ 2 เมื่อได้กับ 2 เอา 2 ตั้งตั้ง 2 บวกจากเลข 2 เพิ่มไปเลข 9 ตัว 9 ละครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 2 ครับได้เลข 6 เป็นตัวตั้งครับ 6 ตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขครับให้นำตัวเลขหลัก 10 นะครับคือ 1 บวกหลัก 10 งวดก่อนนะคือ 5 ครับ1 5เท่ากับ 6นำผลลัพธ์คือ 6 นะครับบวกหลัก 10 อีกทีครับ6บวก1เท่ากับ 7 เมื่อเท่ากับ 7 เอา 7 มาตั้งครับนับลดจาก7 1แต้มคือ 6 แล้วก็บวกจากเลข 6 เพิ่มไปเลข 9 ตัว 9 ละครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ต่อไปเลข 10 สูตรที่ 3 ครับ ได้เลข 1 เป็นตัวตั้ง 1 ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนคือ 9 บวกหลัก 10 คือ 1 ครับ9บวก1เท่ากับ 10 นะครับเมื่อเท่ากับ 10 เอา0ตัวหลังบวกหลัก 10 คือ 1 ครับ0บวก1เท่ากับ 1เมื่อเท่ากับ 1 เอา 1 มาตั้งครับตั้ง 1 บวกจากเลข 1 เพิ่มไปให้ได้ 9 ตัวกันแล้วครับ1 2 3 4 6 7 8 9แต่ไปเลข10สูตรที่ 4 ได้เลข 9 เป็นตัวตั้งครับ 9 ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบนคือ 8 บวกหลัก 10 คือ 1 ครับ8บวก1เท่ากับ 9นำผลลัพธ์คือ 9 นะครับบวกหลัก 10 คือ 1 ครับ9บวก1เท่ากับ 10 ครับว่าเลยกับ 10 เอา0ตัวลงมาตั้งครับตั้ง 0 นับลดจาก 0 1 แต้มคือ 9 แล้วก็บวกจากเลข 9 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัว 9 แล้วครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณ ให้นับแต้มชนทั้ง 4 สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นนะครับมี 2 3 4 6 7 9 ครับ2 3 4 6 7 9 ได้ 6 ตัว ใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลข 4ดึงเลข 6ดึงเลข 7ดึงเลข 9 ครับ1 1ดึงเลข 4 6 7 9 ครับ สรุปนะครับเลขเด่นหลักสิบก็คือ 4 6 7 9 ดึง 4 ตัวครับจาก 6 ตัวครับ 4 6 7 9 ครับเป็นเลขเด่นประจำหลัก 10 นะครับ มาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อเข้าต้องมา4สูตรครับแต่ในสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือ 8 มาคำนวณครับสูตรที่ 1 ได้ 5 เป็นตัวตั้ง ได้จากการนำหลัก10หน่วยคือ 8 บวกตัวเองครับ8ลงไปเท่ากับ16ว่า16เอา 6 ตัวมาตั้งตั้ง 6 นับลดจาก 6 1 แต้มคือ 5 บวกจากราคาเพิ่มไปที่ 9 ตัว9แล้วครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3แต่เวลาหน่วยสูตรที่ 2 ได้ 3 เป็นตัวตั้ง 3 ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยสูตรคือ 8 ให้เป็นบวกหลักหน่วยก่อนนั้นก็คือ 7 ครับ8บวก7เท่ากับ 15นำผลลัพธ์คือ 5 ตัวหลังบวกหลักหน่วยเพียงครับ5บวก8เท่ากับ 13 เมื่อได้ 13 เอา 3 มาตั้งตั้ง 3 บวกจากเลข3เพิ่มไปที่ 9 ตัว9แล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ต่อไปหลักหน่วยสุดที่ 3 ได้เลข 4 เป็นตัวตั้ง 4 ตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขครับให้นำ หลักแสนคือ 9 บวกหลักหน่วยคือ 8 ครับ9บวก8เท่ากับ 17นำผลลัพธ์คือ 7 นะครับบวกหลักหน่วยคือ 8 ครับ7 8เท่ากับ 15 เมื่อได้ 15 เอา 5 ตัวลงมาตั้งตั้ง 5 นับลดจาก 5 1แต้มคือ 4 บวกจากเลข 4 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวครับแล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2แต่เป็นหลักหน่วยสุดที่ 4 ได้เลข 6 เป็นตัวตั้ง 6 ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลัก10คือ 1 ครับบวกหลักหน่วยคือ 8 ครับ1 8เท่ากับ 9นำผลลัพธ์คือ 9 บวกหลักหน่วยคือ 8 ครับ9 8เท่ากับ 17เมื่อ17 เอา 7 ลงมาตั้งตั้ง 7 นับลดจาก 7 1 แต้มคือ 6 บวกจากเลข 6 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัว9แล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกันทั้ง4สูตรครับจากได้ที่ผมนับแต้มชนเดียวนะครับมี 1 6 7 8 9 0 ครับ 1 6 7 8 9 0 ได้ 6 ตัว ใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลข 6 ดึงเลข 7 ดึงเลข 8 ดึงเลข 9 ครับ 6 7 8 9 ดึง 4 ตัวครับจาก 6 ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับ 6 7 8 9 ครับ มาดูสูตรครับมาดูการจับคู่นะครับในชุด 2 ตัวนะครับ2ตัวล่างและ 2 ตัวบนครับในชุด 2 ตัวล่างผมจะนำหลักพัน4ตัวที่คำนวณครับที่คำนวณได้ครับ2 7 8 9 จับคู่หลักร้อย4ตัวครับ1 6 7 8 จะได้ชุด 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ2วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวใช้2 1 2 6 2 7 2 8 7วางหลัก10นะครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้7 1 7 6 7 7 7 8 8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้8 1 8 6 8 7 8 8 9วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้9 1 9 6 9 7 9 8รวมทั้งหมดในชุด2ตารางจับคู่ได้16ชุดครับนี้เป็นชุดตรงๆ2ตารางครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนต่อครับในชุด2ตัวบนผมก็จะนำหลัก10 4ตัวครับ4 6 7 9จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ6 7 8 9จะได้ชุด2ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ4วาง10จับคู่หลักหน่วย4ตัวใช้4 6 4 7 4 8 4 9 6วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้6 6 6 7 6 8 6 9 7วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้7 6 7 7 7 8 7 9 9วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้9 6 9 7 9 8 9 9รวมทั้งหมดนะครับในชุด2ตัวบนจับคู่ได้16ชุดครับนี้เป็นชุดตรงตรง2ตัวบนนะครับ16ชุดและชุดตรงตรง2ตาราง16ชุดครับหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่13ธันวาคมครับ มาดูการสรุปชุดเด่นครับในชุด2ตารางกันนะครับชุด2ตาราง จากสูตรคำนวณนะครับจับคู่ไว้16ชุดใน16ชุดนี้ผมแนะนำสูตรตัวเลขเด่นมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดแล้วครับสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมี2 1 2 7 7 1 7 7 4ชุดครับ2 1 2 7 7 1 7 7 4ชุด ใน4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นนะครับตัดมาจาก16ชุด2ตารางนำมาเทียบมาชนครับถ้า FC ท่านใดมีสูตรคำนวณครับให้นำมาเทียบมาชนจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านครับมาดูการสรุปชุดเด่น2ตัวบนต่อครับในชุด2ตัวบน จากสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดใน16ชุดนี้ ผมได้นำสูตรมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดแล้วครับสรุปได้ดังครับชุดเด่นก็จะมี4 6 4 9 9 6 9 9 4ชุดครับ4 6 4 9 9 6 9 9 4ชุด ใน4ชุดนี้ครับเป็นชุดสรุปเด่นนะครับตัดมาจาก16ชุด2ตัวบน FC ท่านใดมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตัวนำมาเทียบมาชนครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านครับ มาดูชุด3ตัวบนต่อครับชุด3ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับดูที่ตำแหน่งหลักร้อยครับ หลักร้อยตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ1 6 7 8ครับ1 6 7 8ผมดึง2ตัวครับ ดึงเลข1ครับดึงเลข1และดึงเลข7 2ตัววางที่หลักร้อยครับ ผมจะนำ1เลข7 2ตัวนี้ครับมาจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับ4 6 4 9 9 6 9 9ครับ จะได้ชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ1วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้1 4 6 1 4 9 1 9 6 1 9 9 7 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2 4ชุดได้7 4 6 7 4 9 7 9 6 7 9 9 ทั้งหมดจับคู่ได้8ชุดครับนี้เป็นชุดตรงตรง3ตัวบนหวยลาวพัฒนามาลุ้นกันครับ8ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูที่ชุด2ตารางกันนะครับในชุด2ตารางจากสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุด สรุปชุดเด่นไว้ที่4ครับ2 1 2 7 7 1 7 7ครับ4ชุดนี้เด่นที่สุดเน้นที่77ครับ เน้น77ครับรองมาที่27ครับเน้น77รอง27นะครับนี่เป็นเลขท้าย2ตัวล่างครับและในชุด2ตัวบนครับจากสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดเหลือสรุปชุดเด่น4ชุดครับ4 6 4 9 9 6 9 9ครับ เด่นที่สุดเน้นไปที่46ครับเน้นไปที่46ครับรองไปที่96ครับ เน้น46รอง96นี่เป็นชุดเน้นชุดรองเลขท้าย2ตารางครับจาก4ชุดเหลือ2ชุดนะครับ มาดูการสรุปชุดเน้นรอง3ตัวครับในชุด3ตัวจากสูตรคำนวณจับคู่ไว้ที่8ชุดครับ ใน8ชุดนี้ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่746ครับเน้นไปที่746ครับเด่นที่สุดเน้น746รองไปที่796ครับเน้น746รอง796ครับนี่คือชุดเน้นชุดรอง เลขท้าย3ตัวบนจาก8ชุดเหลือ2ชุดครับ746และ796ครับนี่คือข้อมูลหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่13ธันวาคมครับมาดูชุด4ตัวเราครับชุด4ตัวผมก็จะนำชุด2ตารางเน้นรอง2ชุดครับ27และ77จับคู่เกี่ยวกับชุดเน้นรอง2ตัว2ชุดครับ46และ96ครับจะได้ชุด2ตัวได้ชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ในชุด4ตัวครับที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ครับมี2746 2796 7746และ7796ทั้งหมด4ชุดครับเป็นชุด4ตัวชุดตรงๆ4ชุดนี้จะมาหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันครับมาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปเลขท้าย4ตัว3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่13ธันวาคม2567ให้กับ FC ดูครับในชุด4ตัวจากสูตรคำนวณจับคู่ไว้4ชุดใน4ชุดนี้นะครับผมสรุปชุดฟันธง4ตัว เด่นที่สุดเน้นไปที่7746ครับ7746ครับ3ตัวบน746ครับ746 2ตัวบน46 46 2ตัวล่าง77 2ตัวล่าง77นี่เป็นชุดสรุปฟันธง4ตัว3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างครับมาดูชุดสรุปเด่น2ตัวบนล่างครับซึ่งเป็นชุดที่เดินดีมาตลอดครับในชุด2ตัวครับ ในชุด2ตัวก็จะมี21 27 71 77 46 49 96 99ทั้งหมด8ชุดใน8ชุดนี้นะครับเป็นเลขเด่นชุด2ตัวมาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตัวล่าง มาลุ้นครับทั้ง8ชุดนี้จะยังเดินต่อหรือไม่ครับหลังจากที่ ติดต่อเดินติดต่อกันมา เข้าเป็นงวดที่3ครับเข้าเป็นงวดที่3นะครับเดินต่อมาครับจากก่อนหน้านั้นสะดุดไป4งวดครับหลังจาก4งวดมาก็เดินมาถึง3งวดแล้วครับ มาลุ้นกันครับงวดถัดไปครับวันที่13จะยังเดินต่อหรือไม่ครับใน8จุดนี้ครับนี่คือข้อมูล ในชุดนะครับสรุปฟันธงครับในชุด4ตัว3ตัวบนก็ โอกาสที่จะ ตรง 100% ก็ค่อนข้างยากครับแต่ผมเน้นให้ FC ทุกท่านครับ ท่านควรมองไปที่ในชุด2ตัวมากกว่าครับทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตัวล่างนะครับถ้าท่านนำทั้ง8ชุดนี้นะครับไปทำธุรกรรมนะครับทั้งบนทั้งล่างอาจจะมีโชคดีกว่าไปมุ่งหวังในชุด4ตัว3ตัวครับในชุด4ตัวก็อยู่ที่ ตัวเลขนะครับตัวเลขบางงวดก็อาจจะตรงครับบางงวดก็อาจจะหลุดครับก็14ตัวก็คือว่า ตรงตามหลักตรง 100% ก็ค่อนข้างจะยากครับแต่3ตัวก็มีโอกาสครับและเด่นที่สุดก็คือในชุด2ตัวครับนี่คือข้อมูลนะครับ FC ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาผมได้นำมาลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจเท่านั้นครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นในสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะออกตามสูตรมาตามสูตรที่ผมได้คำนวณหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้ในงวดประจำวันที่ 13 ธันวาคมครับขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2567 ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับฝากนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ FC ทุกท่านครับท่านใดถ้าโชคดีแล้วอยากจะให้กำลังใจแอดมินก็ช่องทางนี้นะครับ ตรงนี้ครับเป็นช่องทางที่ให้ FC ครับ ท่านที่โชคดีแล้วอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปและการให้กำลังใจแอดมินซึ่งเป็นผู้คิดค้นหาข้อมูลมาลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปก็ช่องทางนี้ครับเป็นช่องทางสนับสนุนครับขอบคุณ FC ท่านที่ได้ทำการสนับสนุนมาตลอดกันมาครับขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆกันตลอดไปทุกๆงวดครับและขอบคุณ FC ทุกท่านครับทั้งติดตามเก่าและติดตามใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโชคดีกันทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ